ให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายบายหลับ ตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายๆคลาคล้ากับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากกดลูกในตานะจ๊ะคราวนี้เราก็ทำแจงเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์พองใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่วางๆให้มาสมมุติวาภายในร่างกายของเราเนี ปราศจากอวัยวะไม่มีมันสมองไม่มีปอดตับมาไมตาหัวใจเป็นต้นให้สมมติว่าเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล,ล่งๆว่างๆกลวงภายในคลายท่อแก้วท่อเพชร ใส,ใสเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงภายในโกร่งกายท่อแก้วท่อเพชรใสๆใส,ใสใคราวนี้เราสมมติว่าหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็ม ตรงนี้เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หให้สมมุติเอานิ้ชี้กับนิ้วกลางมาวางซ้อนกันแล้วก็นำมาทาบตรงจุดตัดของเส้นได้ทั้งสองสูงขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้เรียกว่าฐานที่เจ็ดสูงขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าฐานที่เจ็ด ฐานที่เจอยู่เหนือฐานที่หกขึ้นมาสองนิ้วมือซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนต่อเมือ่อใจของเราดันนะหยุดได้สนิทสมบูรณ์ร้อยเปเซ็แล้วจึงจะเห็นได้ชัดเจนแต่ว่าเรานะ่ยยังเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันอยู่อนุบาลหยุดในหยุดอยู่ ใจยังหยุดไม่สนิดเพราะฉะนั้นเพื่อตัดความกังวลใจม,ใลม,มาใหะมัวมาควานหาฐานที่เจ็ดกันนะสมมติอย่างนี้นะลูกนะว่ามันตั้งฐานที่เจ็ดนะ่ตั้งอยู่ในกลางท้องลนะกลางท้องของเราจำไม่ง่ายแค่นี้เท่านั้นแหละ ประธานที่เจ็ดอยู่ในกลางท้องของเราคิดครั้งเดียวพอหลังจากนั้นเราก็เอาใจนะมาหยุดนิ่งๆหยุดนิ่งๆอย่างสบายสบายจะตรึกนึกถึงดวงใสก็ได้ไม่ตรึกก็ไม่เป็นไร วางใจเบาๆแต่ถ้าหากว่าวางใจนิ่งเฉยๆโดยไม่คิดถึงดวงใสๆใจเขาอดจะแวบ,บไปคิดเรื่องอื่นไม่ได้ก็จำเป็นราจะต้องมาตรึกนึกถึงดวงใสที่ใสบริสุทธิ์ประดุจเพชรลูกที่เจรณัยแล้ว ไม่มีตำหนิโตเท่ากับแก้วตาของเรากลมรอบตัวมันดวงแก้วถ้าฟุ้งเราก็มาต้องมานึกถึงดวงใสๆกันละและขับระคอบบริกรรมภาวนาะสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังเรื่อยไป แต่ถ้าหากว่านึกถึงภาพดวงแก้วแล้วนะมันอดเพ่งไม่ได้อดลุนอดเล่งอดเพ่งอดจ้องไม่ได้ทั้งๆนี้มันอดได้แต่ว่าไม่ยอมอดทำให้ปวดหัวนะปวดศีรษะปวดไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลยถ้าอย่างนี้ก็าไป้องไปนึกถึงภาพ กำหนดใจหยุดนิ่งๆในกลางทองณจุดที่เราม,มั่นใจว่าเป็นฐานที่เจ็ดจะภาวนาสัมมาอรหันเป็นเพื่อนโดยก็ได้หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรค่อยๆวางใจเบาๆหยุดใจให้นิ่งๆให้ใจยุดในยุด หยดในหยดนิ่งในนิ่งลงไปอย่างสบายๆนะจ๊ะนิ่งไปเรื่อยๆเ,เดี๋ยวตัวเขาจะค่อยๆโล่งโปรง่งเบาสบายขยายตัวหายไปเลยแล้วเดี๋ยวแสงสว่างก็จะเกิดขึ้น ทำให้เรามองเห็นแหล่งกำเนิดของแสงที่เป็นดวงใสๆหรือเราจะเริ่มต้นนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก็ได้เราคุ้นอะไรเราก็เอาอย่างนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา นึกวห่มันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอ,อย่างสบายๆส,สำคัญอยู่ที่หยุดกันนิ่งนะจ๊ะหยุดกันนิ่งนี่สำคัญกว่าอื่นใดทั้งหมดสิ่งอื่นที่ทำให้เราเห็นนั้นต้องสักแต่ว่าเห็นหรือสักแต่ว่าดู สักกำมองจะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่ให้ดูไปอย่างนั้นเองดูไปง่ายงั้นเองอย่าลืมคำนี้นะลูกนะแล้วก็ต้องทำให้ได้อย่างนี้ด้วยคือดูไปอย่างนั้นเองการดูไปอย่างนั้นเองโดยไม่ได้คิดอะไรเนี่ยมันจะทำให้ใจหยุดนิ่งได้ดียิ่งขึ้น เพราะเรามุ่งไปที่การหยุดของใจไม่ได้มุ่งไปที่ภาพไม่ได้มุ่งไปที่แสงสว่างที่เราได้เห็นเรามุ่งในการหยุดใจนะเป็นหลักซึ่งการหยุดใจนี้แหละเป็นตัวสำคัญดเดียวที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปักนาวและหลวงปู่สดของเรา ทานย้ำเสมอว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นเลยท้านบอกหยุดนี่แหละสำคัญต้องหยุดใจให้ได้ไม่ว่าจะหยุดในกลางความมืดหรือหยุดในกลางความสว่างหยุดในกลางดวงหยุดอยู่ในกลางกายกายภายในหรือหยุดอยู่ในกลางองค์พระ มุ่งเรื่องหยุดอย่างเดียวหยุดเป็นตัวสำเร็จนี่จำตรงนี้นะลูกนะหยุดเป็นตัวสำเร็จซึ่งมักจะฟังผ่านกันหลวงพ่อนะ่ะเมื่อบวชแล้วดตั้งมโนปณิธานว่าจะพูดเรื่องหยุดอย่างเดียวสามสิบกว่าปีสามสิบสองปีนะ พูดเรื่องหยุดนั้นเป็นหลักเรื่องอื่นเป็นรองเพระตั้งมโนปณิธานว้าไว้จะพูดเรื่องหยุดจะพยายามหาวิธีการให้ทุกคนเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับการหยุดนิ่งเพราะหยุดนันเป็นตัวสำร็จเพราะฉะนั้นน่ะจะได้ยินได้ฟังหลวงพ่อพูดบ่อยๆเรื่องหยุดกับนิ่ง ไม่ได้มีเรื่องอื่นเลยเนะี่ยไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยพูดแต่หยุดกันนิ่งอย่างเดียวสามสิบกว่าปีมาพูดซ้ำๆซักซากทุกวันอาทิตย์หรือทุกครั้งที่เจอกันเอาแต่หยุดกันนิ่งอย่างเดียวเพราะหยุดนิ่งนี่มันสำคัญก่อนหน้าที่จะมาเจอคุณยายเนี่ยตั้งแต่อายุสิบหกถึงสิบเก้า อ่านพระตไตรปิฎกมาซะมีกี่เล่มก็อ่านหมดนั่นแหละสำหรับตำราไหนว่าดีก็อ่านกันไปแล้วในสุดก็ได้ข้อสรุปนะว่าเราต้องหาครูบาอาจารย์ที่จะสอนการปฏิบัติจะอ่านทางด้านทฤษฎีด้านปริยัติอย่างเดียวเนะี่ย เหมือนอ่านแผนที่เราก็จะยังไม่ได้รับรสแห่งธรรมไม่รู้ว่ามันมีรสมีชาติมันอร่อยอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ได้สแสวงหาครูบาอาจารย์ฝึกมันทุกแบบที่มีอยู่ในสมัยนั้นเท่าที่เวลาจะอำนวยให้ แลวตอนสุดท้ายก็มาเจอคุณยายจริงได้รู้ว่าหยุดเนี่ยสำคัญเป็นตัวสำเร็จแล้วมันก็สำคัญจริงๆเนี่ยเพราะการเข้าถึงปฏิเวทปฏิเวชนั่นแหละหรือประสบการณ์ภายในการจะเข้าถึงประสบการณ์ภายในหรือมีประสบการณ์ภายใน ต่เอามัวแต่อ่านแต่ฟังอย่างเดียวน่ะมันเข้าไม่ถึงมันต้องปฏิบัติด้วยต้องหยุดกันนิ่งเพราะฉะนั้นก็จับหลักตรงเลยเนี่ยหยุดนิ่งเรื่อยมาได้เรียนรู้กับคุณยายท่านก็สอนแต่เรื่องหยุดกันนิ่งนั่นแหละเพอใจยิ่งหยุดยิ่งนิ่งมันก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดมันขยายกว้างขวางกันไปเรื่อย ใหญ่โตโอราณไความรู้เราก็กว้างขวาง,วางแต่เป็นความรู้ที่แตกต่างจากที่ได้อ่านได้ฟังมามันมีรสมีชาติมากกว่ากันในระดับของปฏิเวทะเนี่ยที่เกิดจากการหยุดการนิ่งจึงเห็นว่าหยุดเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียวถ้าทำตรงนี้ไม่ได้อย่างอื่นก็แทบมจะต้องพูดถึงเลยเนี่ย จะอ่านตำรักตำลาเนี่ยกี่เล่มกี่ตู้ก็ตามเนี่ยมันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีมันดูเหมือนจะเข้าใจมันทราบแต่มาวันไม่ซึ้งไม่ซึ้งถึงขั้นที่เราจะเอามอเป็นที่พึ่งกับเราทั้งในโลกนี้และในสัมปรายภพบเพราะฉะนั้นหยุดเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะจ๊ะ หลวพ่อก็อยากจะให้ลูกทุกคนทั้งภายในและต่างประเทศให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องฝึกใจหยุดกันนิ่งแม้ว่าการหยุดนิ่งนี้เนี่ยจะยังไม่ถึงกับส่งผลให้เราได้ไปเห็นภาพเห็นดวงเห็นกายเห็นองค์พระได้แค่ความสบายเบาสบายตัวขยาย อาน,นาจะเห็นดวงหรือองค์พระโลโลลางๆสักทีหนึง่งหงวงพ่อว่าการที่เริ่มต้นได้ถูกต้องแม้มันจะยังไม่ทันใจเราในตอนนี้แต่ผลต่อไปนั้นนะ่ะมันให้ผลระยะยาวที่ถูกต้องและเป็นที่พึ่งกับเราได้เราจะมีความสุขต่อการปฏิบัติธรรมเมื่อเราทำได้ถูกต้อง และการเห็นภาพมันจะตามมาเองมันจะเป็นผลลอยได้ซึ่งมันต้องเห็นอยู่ดีเพราะแสงสว่างมันเกิดเกิดเมื่อใจหยุดนิ่งใดถูกส่วนที่ใจหยุดนิ่งไดถูกส่วนเพราะทำถูกต้องถูกวิธีดูเหมือนช้าไม่ค่อยทันใจพวกเรานะจ๊ะแต่ความจริงนั้นเร็วมากละมองมุมกลับ เราตรึกองค์พระได้ดวงแก้วได้แต่มันแข็งมันกระด้างแล้วก็ปวดหัวทุกทีน้าเน,นิ้วคิ้วกระมวทุกทีเนี่ยแล้วก็ไม่มีประสบการณ์อะไรใหม่ๆเห็นกระด้างกระด้างอย่างนี้มาเนี่ยเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วมันก็ไม่ไปไหนทำให้เราเบื่อไหนเห็นไหมเจ้าว่าเริ่มต้นที่ มันยังถูกไม่สมบูรณ์นนะ่ะมันดีตอนแรกแต่ระยะไกลๆมันไม่ไปไหนเนะี่ยมันจะทำให้เราเบื่อการนั่งแล้วพลอยมาค่อยเชื่อว่าคนอื่นเขาเข้าถึงกันยังไงเขาไปเห็นกันยังไงเนะี่ยมันจะไม่เชื่อนะดูเหมือนเร็วแต่มันจะช้าแต่ถ้าหากว่าเริ่มต้นถูกต้องเนี่ยดูเหมือนช้า แต่มันจะเร็วแม้ว่าไม่มีทางลัดอื่นใดก็าตามแต่เราทำถูกต้องถูกวิธีการแล้วเนี่ยมันก็จะลัดของมันไปเองคือย่นระยะเวลาไปเองเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มามุ่งเรื่องฝึกให้มันหยุดให้มันนิ่งนะลูกนะแล้วก็ให้ได้รับความสุขทุกครั้งที่เราปฏิบัติไม่มากก็น้อยหรืออย่างน้อยก็ไม่ทุก ไม่มึนไม่ซึมไม่เกร็งไม่เครียดระบบประสาทกล้ามเนื้อไม่เบื่อหน่ายในการนั่งอย่างน้อยก็ต้องให้ได้ขนาดน,นี้อย่างดีก็คือให้ได้รับความสุขทุกครั้งแม้แวบเดียวการที่ได้รับความสุขทุกครั้งที่เรานั่งแม้ไม่นานนั่นก็เป็นเครื่องยืนยนันว่าเราปฏิบัติถูกต้อง การปฏิบัติถูกต้องก็เป็นเครื่องชี้บ่งว่าเราจะต้องไปถูกทางและจะมีประสบการณ์ภายในที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆมาย้ำกันตรงนี้นะลูกนะย้ำตรงนี้ย้ำตรงนี้ให้เยอะๆวันที่พูดในตอนต้นะว่าเรานั่งวันนี้เหมือนนักเรียนอนุบาล คือนั่งอย่างง่ายๆทำตามที่แนะนำและมันก็มีผลคือเข้าไปสู่ความโล่งความว่างความนิ่งนิ่งจนกระทั่งได้สัมผัสแหล่งแห่งความสุขเหมือนเราเดินเฉียดน้ำตกเง่นะได้ยินเสียงน้ำตกได้รับละอองกระเส้กระสายของน้ำติดๆมันก็ชื่นใจ หรือเหมือนเราเดินในน้ำตื้นนะมันยังชื่นใจการได้รับกระแสแห่งความสุขแม้เพียงเล็กน้อยแล้วนำความชื่นใจมาให้กับเราในการปฏิบัติในแต่ละครั้งนั่นแหละคือการเริ่มต้นที่ถูกต้องต่อจากนี้ไปก็ทําบ่อยๆซ้ำๆซ้ำ,ซำให้กลับไปสู่ตรงนี้ให้มันเร็วเข้า แต่เร็วเองมันจะเร็วของามันเองถ้าเราทำถูกต้องเช่นวันนี้เรานั่งไปถึงหน้าจุดที่พึงพอใจที่ได้สัมผัสแหล่งกำเนิดแห่งความสุขแม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตามใช้เวลาเครึ่งชั่วโมงแล้วก็หมั่นไปถึงจุดนี้บ่อยๆในวันถททัดมาแล้วเดี๋ยวเราจะพบว่าเมื่อเราเริ่มต้นที่ถูกต้อง การไปสู่จุดที่เราพึงพอใจมันก็เร็วเข้าจากเครื่องชมง็ลรถมาเหลือสิบห้านาทีสิบห้านาทีลถมาเหลือห้านาทีหนึ่งนาทีจนกระทั่งพอเราหลับตา็มันก็แวบไปถึงตรงนั้นเลยและเมื่อถึงตรงนี้มันจะก้าวหน้าไปเองมันก็จะค่อยๆละเอียดลงไปละเอียดลงไปละเอียดลงไปแล้วก็ระยะยาวเนี่ยมันจะดี การเห็นมันก็จะชัดเจนแล้วมันจะค่อยๆเห็นค่อยๆดื่มดำไปเป็นความสุขที่ดื่มดำไปคู่กับการเห็นภาพที่มันจะมาในภายหลังเห็นแสงสว่างเห็นภาพเห็นดวงธรรมเห็นกายในเห็นองค์พระมันก็จะค่อยๆค่อยๆเพิ่มขึ้นมากเขา้ามากเขา้าแล้วก็ไปสู่จุดนั้นได้เร็วเขา้าให้ ทำความพึงพอใจอย่างนี้นะลูกนะแล้วการนั่งทุกครั้งเราจะไม่กระลุ้มจะไม่เบื่อจะไม่กระสับกระส่ายจะไม่ทลนทุลายเราจะมีความรักในการนั่งเป็นสุขใจที่ได้นั่งไม่ต้องเฝืนนั่งพยายามที่จะนั่งสมาธิถ้าเกิดความรู้สึก,กว่าฝืนหรือพยายามนั่นผิดพิธีแล้วรีบล,ลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตานะลูกนะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นึกทบทวนคำสอนที่ได้รับฟังว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรถึงจะถูกต้องแล้วก็ค่อยๆทำไปอย่างนักเรียนอนุบาลหลวงพ่อย้ำเสมอว่าจบอนุบาลแล้วลงเรียนฝันในฝันวิทยานี่จะได้ด็อกเตอร์ จบอันดุบาลได้ด็อกเตอร์เลยเพราะเราทำถูกสิ่งที่เราทำถูกต้องคือหยุดใจนี่แหละจะนำไปใช้ทุกขั้นตอนนี่ย้ำอีกทีนะจ๊ะเมื่อเราได้เห็นแสงสว่างแล้วเห็นดวงธรรมแล้วเห็นกายภายในแล้วเห็นองค์พระแล้วไอ้ความที่เราไม่ได้มุ่งต่อภาพ คือเห็นสักแต่ว่าเห็นหรือมองไปงั้นๆั้นเองเนี่ยมันก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราดูได้เรื่อยๆการดูเฉยๆก็คือใจจะหยุดนิ่งนั่นเองมันก็จะหยุดนิ่งละเอียดลุ่มลึกลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีองค์พระในองค์พระมาให้ดูแล้วก็จะเป็นสุขทุกครั้งที่องค์พระผุดผ่านใจเรา อย่างสบายๆต้องอย่างนี้นะลูกนะต้องอย่างนี้เพราะนั้นหยุดกับน,นิ่งเดี๋ยวสำคัญหยุดกับนิ่งสำคัญภาพมาทีหลังอย่าไปกังวลกับเรื่องการเห็นให้มันมากเกินไปว่าเราต้องเห็นเราต้องได้ต้องมีต้องเป็นลืมไปก่อนชั่วคราวนะลูกนะ ้องเห็นต้องมีต้องเป็นต้องได้แล้วค่อยๆทำไปใจเย็นๆ่าไปคำนึงถึงวันเวลาที่มันผ่านไปและที่กำลังจะผ่านต่อไปในอนาคตทำปัจจุบันนี้แหละแล้วมันจะเร็วอย่างที่ลูกทุกคนคาดไม่ถึงเลยคอยนั่งอย่างมีความสุขแล้วจะสนุกกับการนั่ง เป็นสุขและสนุกกับการนั่งจะมีรสอร่อยทีเดียวสบายเบิกบานอย่างนี้นะลูกนะทีนี้ขอนแนะนำสำหรับผู้ป่วยซึ่งมาหาหลวงพ่อก่อนที่จะเข้ามาในห้องนี้นะคำแนะนำก็คือเรามีความเจ็บเป็นธรรมดา เราที่เราจะเลือกเก็บนั่นแนละมันเลือกไม่ได้ก็แล้วแต่พิบากกรรมนะที่เราทำเอาไว้ในอดีตมันเป็นระเบิดเวลาที่ตั้งไว้ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเราทุกคนก็จะต้องเจอระเบิดเวลาอย่างนี้แหละไม่วันใดก็วันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนก็ตามชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างเป็นหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจให้มันเป็นปกติว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของสังขารกายมนุษย์มันไม่เหมือนกายทิพย์ไม่เหมือนกายของชาวสวรรค์มันก็ไม่มีเจ็บไม่มีป่วยเขามีแต่ตายอย่างเดียวแต่ตายก็ตายเลยเมื่อเป็นมนุษย์เราก็ต้องเจอสภาพอย่างนี้แหละแล้วหลังจากนั้นไม่ต้องไปกังวลอะไรเลย ทำใ้ใจสบายสบยถ้าหากทำได้อย่างนี้เทวดาก็จะลงรักษาทั้งภูมิมะเทวารุกะเทวาอากาศเทวาประชาสวรรค์ผ่านมาก็ลงดูแลรักษาคุณยายของเราก็ดีพระเดชพระคุณหลวงพ่อัปพักนางก็ดีก็จะลงปกปักรักษาท่านจะชื่นชมคนที่มีขันติธรรม มีความอดทนอดกลันมีดวงปัญญาเข้าใจความจริงของชีวิตว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เข้าใจเพียงชีวิตจริงแต่เข้าใจยิ่งกว่านั้นคือความที่เป็นจริงของชีวิตต่างมีเกิดมีแก่มีเจ็บเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเอาใจหยุดอย่างนี้นะลูกนะ คืนนี้เนี่ยมาพบหลวงพ่อแล้วได้ยินได้ฟังคำแนะนำแล้วปล่อยไปเลยหยุดยืนในกลางองค์พระใสๆหรือทำความรู้สึกว่ามีพระอยู่ในกลางตัวเราหรือเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับองค์พระหรือองค์พระครอบตัวเราเราอยู่ในองค์พระ องค์พระอยู่ในตัวเรานึกไปอย่างนี้นะลุงนะทำความรู้สึกไปก่อนจากรู้สึกมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นรู้แจ้งเองในภายหลังคืนนี้ทดลองทำอย่างนี้นะจ๊ะต่างคนต่างทำกันไป็นเงียบๆนะจ๊ะ